สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เราจะมาขึ้นครีมทาผิวจากสารสกัดดอกดาวเรืองนะคะทุกท่าน สำหรับวิธีสกัดน้ำมันดอกดาวเรืองเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้ คลิปนะคะในคำอธิบายนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าใครยังไม่รู้วิธีสกัดหรือยังไงก็เข้าไปดูในลิงก์ที่วางไว้ให้ในคำอธิบายค่ะ เข้าไปชมคลิปที่ผ่านมานะคะ วันนี้เราจะนำสารสกัดเนาะน้ำมันที่สกัดได้จากดอกดาวเรืองแห้งนะคะ เอามาขึ้นเป็นตัวครีมค่ะ สำหรับสรรพคุณของน้ำมันดอกดาวเรืองก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ น้ำมันดอกดาวเรืองมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ น้ำมันดอกดาวเรืองจุดเด่นของเขาในเรื่องผิวนี้ก็คือ สารตัวใดก็ช่างวัตถุดิบตัวใดก็ช่างที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนั่นก็หมายถึงว่าทำให้ผิวเราอ่อนเยาว์นั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ทำให้ลดเลือนริ้วรอยนะคะ จุดด่างดำฝ้ากระจุดด่างดำสำหรับน้ำมันดอกดาวเรืองตัวนี้ครีมดอกดาวเรืองตัวนี้ ข้อเด่นของเขาก็คือสำหรับคนไหนที่เป็นสิวนะคะ สิวเป็นหนองสิวอะไรอย่างเงี้ยมีสิวเยอะนะคะ ใช้ได้ดีนะคะ รักษาสิวได้ดีค่ะ เขามีสารที่ช่วยรักษาสิวได้ดี แผลอักเสบสิวเป็นหนองอะไรพวกนี้ค่ะ ทุกคนเนาะ สำหรับสรรพคุณทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนะคะ แล้วก็ในคำอธิบายอีกครั้งนะคะ แล้วก็อ่านดูในคำอธิบายนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นเป็นตัวครีมกันค่ะทุกคนนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือน้ำมันนี่ค่ะ น้ำมันที่เราสกัดได้จากดอกดาวเรืองสีสันสวยงามนะคะเนาะ เตรียมชามผสมนะคะ ชามผสมมาเลย แล้วก็น้ำมันดอกดาวเรือง แล้วสิ่งที่จะต้องใช้อีกอย่างนะคะทุกคนนั่นก็คือเจลว่านหางจระเข้นั่นเอง วันนี้เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้ในการทำตัวครีม ทุกท่านจะเห็นว่าวันนี้แขกใช้เจลว่านหางจระเข้ที่มีวิตามิน A แล้วก็วิตามิน C แล้วก็วิตามิน E อยู่ในตัวของเขาเสร็จแล้วนะคะเนาะวันนี้แขกก็จะใส่ วิตามินไม่เยอะนะคะทุกท่านเนาะวันนี้จะใส่วิตามินไม่เยอะ สำหรับเจลว่านหางจระเข้ก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ป้องกันแสงแดดรังสี UV ได้ด้วยนะคะ ก็ดีต่อผิวพรรณทุกท่านก็รู้อยู่ เราก็นำชามผสมมาเลยค่ะทุกคน แขกก็จะใส่วันนี้แขกจะทำเจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะกว่าๆนะคะ ทำมากทำน้อยแล้วแต่ ท่านผู้ชมนะคะ แล้วแต่คุณค่ะนะคะ ว่าต้องการใช้ครีมเยอะมากน้อยเพียงไหนนะคะ แต่สำหรับครีมตัวนี้สามารถเก็บได้นานเลยค่ะ ครีมตัวไหนก็ช่างที่เราทำจากน้ำมันจากสารสกัดนะคะ สามารถเก็บได้นาน แต่ถ้าครีมตัวไหนถ้าเราทำจากของสดนะคะ นั่นก็คือจะเก็บได้ไม่นาน แต่วันนี้เราทำจากน้ำมันสกัดนะคะ เราก็จะเก็บตัวครีมได้นานนะคะ เราก็ถ้าสำหรับใครที่ใช้เจลว่านหางจระเข้ที่ไม่มีวิตามินอยู่ในนั้นนะคะ ก็สามารถเพิ่มสัดส่วนของวิตามินลงไปได้นะคะเนาะ เราก็ได้เจลว่านหางจระเข้มาแล้วนะคะ แล้วแค่ก็เราก็จะค่อยๆทยอยใส่ น้ำมันดอกดาวเรืองลงไปเลยค่ะนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ เราอย่าใส่ทีเยอะนะ เราค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ตีตัวครีมไปก่อน ตีตัวครีมดูไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่าตัวครีมยังข้นไปเราก็ถึงเติมน้ำมันลงไปอีกค่ะ พอเราใส่น้ำมันลงไปแล้วเราก็คนผสมเลยค่ะทุกท่าน วันนี้อากาศข้างนอกไม่ดีนะคะ เพราะปกติแล้วเวลาที่แขกถ่ายคลิปนะส่วนมากแขกจะใช้แสงจากธรรมชาติ แต่วันนี้อากาศข้างนอกไม่ดี มันก็เลยจะทำให้เห็นเงาฟุบฟับฟุบฟับหน่อยนะคะ พอเราใส่น้ำมันลงไปเราก็ตีไปนะคะ ตีให้ตัวครีมเข้าไปผสมกับเจลว่านหางจระเข้นะคะทุกคน ยิ่งเราตีนานเท่าไหร่เราก็จะได้ตัวครีมที่เนียนสวยแล้วก็เด้งฟูขึ้นมาเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าครีมตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือสำหรับคนที่เป็นสิวคนที่หน้าหมองคล้ำนี่จุดเด่นคือเป็นสิวเลยค่ะนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย เพราะว่าดอกดาวเรืองมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะทุกท่าน แนะนำให้ทุกคนนำ ทำใช้ค่ะทำใช้เห็นไหมคะพอเราใส่น้ำมันลงไปในเจลว่านหางจระเข้พอเราคนไปตัวครีมเขาก็จะเด้งฟูขึ้นมา แล้วก็ตัวครีมยังเข้มข้นไปนะคะเข้มข้นไปเราก็จะทยอยเติมน้ำมัน ลงไปค่ะ เติมน้ำมันลงไปเพราะว่าเราต้องการ เนาะเพราะว่าสรรพคุณของเขานี่มันอยู่ที่ น้ำมันสกัดดอกดาวเรืองนี่แหละค่ะ อย่าลืมนะคะว่าน้ำมันดอกดาวเรืองนี้นะเอาไปทาสิวสำหรับคนที่เป็นสิวเป็นอะไรสามารถเอาไปแต้มสิวได้เลยค่ะ พอเราใส่น้ำมันลงไปค่อยๆใส่ไปนะคะถ้าหากว่าคนผสมไปแล้วเห็นว่าตัวครีมเหลวไปคุณก็สามารถเติมเจลว่านหางจระเข้ไปได้ แล้วถ้าคุณคนตีไปเรื่อยๆครีมมันเด้งฟูขึ้นมาถ้าคุณเห็นว่ายังเหนียวข้นเกินไปคุณก็สามารถเติมน้ำมันลงไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าพอใส่ไปแล้วนะตัวครีมเขาจะเด้งสวยมากเลยนะคะ ถามว่ากลิ่นหอมมากไหม น้ำมันดอกดาวเรือง กลิ่นหอมไม่มากหรอกค่ะนะคะแต่ว่าสรรพคุณของเขาชั้นหนึ่งอย่างที่แขกก็ได้พูดบอกไปแล้วเนาะว่าการสกัดน้ำมันควรจะใช้เป็นดอกไม้แห้งเป็นของแห้ง เพราะว่าถ้าเราไปใช้ของสดมันก็จะทำให้น้ำมันที่เราสกัดออกมาเขาแยกชั้นค่ะ นี่เราคนไปแค่นิดเดียวเองน้ำมันยังเด้งฟูขึ้นมาแบบนี้ตัวครีมยังเด้งฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนไปเราต้องการตัวครีมที่เนียนสวยนะคะ เราต้องการที่เนียนสวยตัวครีมที่เนียนสวยแล้วก็เด้งฟูนะคะ ครีมตัวนี้ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะจุดด่างดำบนใบหน้าทำให้หน้าขาวใสด้วยค่ะ สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะครีมตัวนี้เหมาะเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าตัวครีมสวยงามมากๆ แขกก็จะเติมน้ำมันลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเติมน้ำมันลงไปอีกรอบส่วนน้ำมันที่เหลือเราก็เก็บไว้ใช้นะคะเก็บไว้ใช้มีประโยชน์เยอะใช้ทาผิวทาแผลทาอะไรก็ได้ นะมีแผลตรงไหนก็เอาน้ำมันทาลงไปนะคะทุกคน คนที่เป็นสิวนี่นะน้ำมันอย่างเดียวก็ใช้ได้ดีอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้เรามาเพิ่มสรรพคุณให้ของตัวครีมเข้าไปอีกนะคะเพราะว่าเราจะมีวิตามินที่ใส่ลงไปอีกค่ะ คนผสมไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตัวครีม เด้งสวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ คนไปตีให้ตัวครีมเด้งฟูขึ้นมาเลยค่ะ อย่าลืมนะคะวิธีสกัดน้ำมันเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ค่ะวิธีสกัดน้ำมันดอกดาวเรืองจะวางลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายค่ะ เมื่อเราคนจนน้ำมันเข้าไป ผสมกับตัวเจลว่านหางจระเข้ได้ดีแล้ว เรายังมีวัตถุดิบที่จะต้องใส่อีกนะคะทุกท่าน พอเราได้ตัวครีมที่เด้งฟูแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเติมน้ำมันลงไป น้ำมันพอแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำมันพอแล้ว เพราะว่าตัวครีมนี่แขกก็ได้แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ ตัวครีมสวยนะคะ สิ่งที่แขกจะต้องใส่ แขกจะเพิ่มคอลลาเจนเข้าไปค่ะ นะคะ จะเพิ่มคอลลาเจนเข้าไปนะคะ อันนี้ก็คือคอลลาเจนนั่นเอง สำหรับสรรพคุณของคอลลาเจน แล้วเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ในคำอธิบายนะคะ คำว่าคอลลาเจนนี้ก็เพิ่ม คอลลาเจนให้กับผิวพรรณ ทำให้ผิวพรรณสว่างใสอยู่แล้วนะคะ ทุกคนทำให้ผิวพรรณอิ่มเอิบอยู่แล้วนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะนะคะ เนาะ เราก็จะใส่คอลลาเจนลงไป 3 หยดก็พอนะคะ โอเค แขกใส่คอลลาเจนลงไป 3 หยด พอใส่คอลลาเจนลงไปแล้ว เราก็คนผสมต่อไปเลยค่ะ คนผสมต่อไปนะคะ ให้ครีมมันเด้งฟูขึ้นมา ให้วัตถุดิบนะเข้ากันได้ดีนะคะ คนผสมไปเลยค่ะ วิธีทำครีมทำไม่ยาก แค่เราเตรียมวัตถุดิบไว้ให้เรียบร้อยแค่นั้นเองค่ะ ทุกคนจะเห็นว่า ว้าว สวยมากๆเลยนะคะ ตัวครีมก็ไม่เหลวจนเกินไป ไม่ข้นจนเกินไป อย่าลืมนะคะ ทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณ ถ้าใครทำมากก็เพิ่มสัดส่วนของวิตามินเข้าไปนะคะ เพิ่มเจลว่านหางจระเข้เข้าไป ครีมตัวนี้สามารถเก็บได้นานหลายเดือนเลยนะคะ ทำทีก็ใช้จนหมดนั่นแหละค่ะ พอเราใส่คอลลาเจนไปแล้ว วิตามินอีกตัวหนึ่งที่จะต้องใส่ สำหรับตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้ก็คืออัลฟาอาบูตินนั่นเองค่ะ อัลฟาก็ทำช่วยเพิ่มให้ผิวหน้าสว่างใสนะคะทุกคนเนาะอัลฟาอาบูตินก็เพิ่มความสว่างใสให้กับผิวหน้าผิวพรรณของเรามีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะวิตามินแต่ละตัว มีสรรพคุณต่อผิวพรรณทุกตัวนะคะแขกก็จะใส่อัลฟาอาบูตินลงไป3หยดนะคะ วิตามินแขกจะใส่ลงไปเท่ากันเลยค่ะ3หยดเท่ากันแขกใส่คอลลาเจนลงไป3หยดแขกก็จะใส่อัลฟาอาบูตินลงไป3หยดเช่นกันค่ะ สามารถเพิ่มสัดส่วนได้นะคะถ้าทำเยอะเนาะพอใส่อัลฟาอาบูตินลงไปแล้วก็คนผสมต่อไปเลยค่ะ วัตถุดิบแต่ละตัวเนาะก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตัวครีมเขาเด้งฟูขึ้นมาสวยงามมากๆใช่ไหมคะ ตัวครีมเด้งฟูมาสวยงามมาก เรายิ่งคนนานเท่าไหร่ตัวครีมก็ยิ่งจะเด้งฟูขึ้นมาและได้เนื้อครีมที่เนียนสวยนะคะทุกท่าน อย่าลืมนะคะว่าดอกดาวเรืองนี่เป็นอะไรที่มีวิตามินเยอะที่สุดนะคะ มีวิตามินเยอะที่สุดเลย ยิ่งเกี่ยวกับพวกแผลอักเสบอะไรพวกนี้นั่นก็หมายถึงเกี่ยวกับพวกเรื่องสิวถ้าเป็นแผลตรงไหนก็สามารถใช้น้ำมันใช้ครีมตัวนี้ทาได้เลยค่ะ จะเห็นว่าตัวครีมสวยงามมากๆใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่เหลวแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปเห็นไหมคะทุกท่าน นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวที่จะต้องใส่ นั่นก็คือวิตามินอ e นั่นเอง อีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องใส่นั่นก็คือวิตามินอ e นั่นเองค่ะ วันนี้แขกจะใส่วิตามินอ e ไป1แคปซูลนะคะทุกท่านเนาะ1แคปซูลถ้าหากว่าเป็นหยดนี่นะคุณจะใช้แค่3หยดหรือ5หยดก็อยู่ที่ประมาณนั้นนะคะเนาะถ้าใครทำมากก็เพิ่มสัดส่วนลงไปค่ะนะคะเราก็จะใส่วิตามินอ e ลงไปเลยค่ะ ของแขกจะใส่วิตามินอ e อยู่ที่1แคปซูลค่ะ จริงๆในเจลว่านหางจระเข้เขาก็มีวิตามินอ e อยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้เราก็จะเพิ่มไปหน่อยวิตามินอ e นี่ก็ดีสำหรับผิวพรรณอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าครีมทุกตัวน่ะเวลาทำแล้วเราส่วนมากมักจะมีวิตามินอ e อยู่ในนั้นอยู่แล้วค่ะ แขกก็จะใส่ไปประมาณนี้นะคะ 1 แคปซูล พอเราใส่วิตามินอ e ไปแล้วทีนี้ก็คนผสมเลยค่ะ คนผสมกันให้ดีเลยนะคะ ตีไปนะคะ ให้ตัวครีมตัววิตามินทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ คนกระจายกระจายไปนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตัวครีมสีสวยมากนะคะ สีสวยแล้วก็เนียนสวยมากๆเลยค่ะ คนใจเย็นๆนะคะ ตีไปเรื่อยๆ มีเวลามากตีไปเลยค่ะ ยิ่งคนเท่าไหร่นะ ตัวครีมก็ยิ่งเด้งฟูสวยขึ้นมานะคะ ตัวครีมเงาสวยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ โอเค แขกก็จะคนอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใครมีเวลามากกว่านี้ก็คนไปให้มากกว่านี้เลยนะคะ เนาะ ตัวครีมสวยงามมากๆ สำหรับวิธีใช้นะคะ วิธีใช้เนาะทุกท่าน เราก็ครีมตัวนี้นะคะ ครีมตัวนี้ใช้ทาเฉพาะกลางคืนค่ะ นะคะ ใช้ทาเฉพาะก่อนนอนกลางคืนนะคะ แล้วก็กลางวันก็ทาครีมที่คุณมีอยู่ แล้วก็ทากันแดดนะคะ ครีมตัวนี้ใครเป็นสิวรักษาสิวได้ดี เพราะในน้ำมันดอกดาวเรืองเขามีสารที่รักษาแผลเป็นหนองแผลอะไรพวกนี้นะคะ เกี่ยวกับสรรพคุณเรื่องสิวแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ทำให้หน้าขาวใส ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำค่ะทุกท่านนะคะทาก่อนนอนนะคะครีมตัวนี้ใช้ทาก่อนนอนค่ะไม่ควรที่จะทากลางวันนะคะใช้ทาก่อนนอนเราก็จะหากระปุกแก้วที่สะอาดใส่ครีมเก็บไว้ใช้ค่ะทุกท่าน ควรหาโหลแก้วที่สะอาดสะอาดนะคะใส่ครีมเก็บไว้ใช้ค่ะทุกท่าน ครีมตัวนี้สามารถเก็บได้นานหลายเดือนเลยนะคะอย่างที่แขกบอกว่าเพราะว่าครีมตัวนี้ทำจากสารสกัด เนาะไม่ได้ทำจากของสดนะคะถ้าคุณทำจากของสดอย่างเงี้ยครีมของคุณมันจะเก็บได้ไม่นานนะคะอันนี้เป็นการทำจากน้ำมันสกัดเลยเก็บได้หลายเดือน 4-5 เดือนเลยยิ่งอากาศเย็นๆนะยิ่งเก็บได้นานแต่ก็คงจะไม่ถึงก็คงจะใช้หมดก่อนนะคะเนาะทำแต่ละครั้งเรากะว่าทำให้มันอยู่ได้ประมาณ 4-5 เดือนก็พอนะคะทุกท่านนะคะเนาะ วิธีใช้แล้วก็แขกก็จะเอาใน ชามแก้วนี่แหละมาทาให้ดูทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดนะคะทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดแล้วก็ทาครีมลงไปตอนกลางคืนค่ะนะคะทาลงไปตอนกลางคืนนะคะแล้วก็นวดนะคะนวดเพื่อให้เขาซึมซับลงไปสู่ผิวค่ะ นะคะ ครีมตัวนี้ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยรักษาสิวอักเสบสิวเป็นหนองนี่ดีมากๆเลยนะคะแนะนำให้ทุกท่านทำใช้ค่ะแล้วก็ควรทาตอนกลางคืนค่ะ ควรทาตอนกลางคืนนะคะพอทาไปแล้วเราก็นวดด้วยปลายนิ้วเบาๆนะคะเพื่อให้ครีมเขาซึมซับ เข้าสู่ผิวได้ง่ายๆนะคะทุกท่านเนาะ การทาครีมมันก็เป็นธรรมชาติของผู้หญิงเวลาทาครีมไปเป็นแบบไหนนะคะก็ควรนวดอยู่แล้วนะคะ นวดอยู่แล้วทาไปเลยนะคะครีมตัวนี้ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเห็นไหมพอเรานวดนวดไปนะมันก็จะมีน้ำมันออกมานะคะมีน้ำมันออกมาทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นนะคะเนียนนุ่มแล้วก็ขาวใส ลบเลือนริ้วรอยแผลเป็นนะคะยิ่งคนที่เป็นสิวครีมตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ สำหรับครีมเก็บในตู้เย็นนะคะได้นานที 4-5 เดือนเลยค่ะ เก็บในตู้เย็นหรือว่าอุณหภูมิห้องนะคะ แต่ไม่ให้โดนแสงแดดนะคะ เห็นไหมคะทำให้ผิวเราขาวสว่างใสนะคะ ทุกท่านเห็นไหมคะ เนาะ อันนี้แขกก็ลองทาให้ดูเนาะ นี่แหละสิ่งที่นำมาแบ่งปันเนาะก็แนะนำว่าให้ทุกท่านทำใช้กันนะเนื้อครีมเนียนสวยมากๆเลยนะคะ เนาะถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปนะคะ รอติดตามชมกันต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรมาแบ่งปันอีกนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ